โอ้ มาแล้วครับ เต็มสามครับ โอ้โห มาแล้วเต็มสี่มาอีกแล้วครับ โอ้ดึงหนักดึงหนักดึงหนัก ดูครับ โอ้ดูมันดึงดูมันดึง สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนแล้วก็พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผจญภัยที่บ้านนอก อีกเช่นเคยวันนี้ พามาปักเบ็ดพี่น้อง นี่ในที่สุดก็ได้เบ็ดแล้วครับนี่ ยาวมากประมาณยาวประมาณเมตร ยี่สิบห้าครับนี่ครับ ยาว <laughs> แต่ จอไม่ไม่พอนะเออ เนี่ยประมาณนี้ครับ เมตรยี่สิบห้านะครับ คันก็ถือว่าอ่อนใช้ได้นะครับ ถือว่าอ่อนใช้ได้นี่ครับโอเคถือว่าตรงสเปคดีกว่าไอ้ที่ผมสั่งมาจากเพจ แข็งโป๊กเลย <laughs> โอ้ไม่ไหวไม่ไหว ก็มาใส่เบ็ดครับผมเหยื่อเขียดนะครับเขียดมีประมาณยี่สิบกว่าตัว นะครับจับเมื่อคืนได้ประมาณสองชั่วโมงกว่าได้ยี่สิบกว่าตัวแล้วก็หาลูกออสมาอีก ยี่สิบกว่าตัว ก็กะว่าใส่พอห้าสิบอ่ะเออคืนนี้จะเดินหาจับเขียดอีก นะครับผม ก็มาดูว่ามันจะจับได้เท่าไหร่ถ้าเกิดไม่พอเดี๋ยวผมขุดไส้เดือนมาใส่ นะครับหรือไม่ก็หาลูกออสมาเพิ่มนะครับผมโอเค เพื่อมีการเสียนาฬิกาเดี๋ยวเราไปใส่กันเลยครับ อันนี้คือเบ็ดเบ็ดของเขานะซื้อมาจากเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้วครับที่คนเหลาคนที่ผมจ้างเขาบอกว่าไปซื้อมา ดวงมันจะยาวนะพี่น้องนี่ ดวงมันจะยาวเป็นพิเศษเลยมันจะไม่สั้นทุกอันที่ซื้อตามแถวบ้านผมมันจะสั้นนะครับ ขนาดความยาวจะสั้นแต่อันนี้มันยาวแล้วก็ ตัวเขาจะแฉกออกเห็นไหมเนี่ย เขาจะแฉกออกฝั่งนี้นะครับ แฉกออกฝั่งในฝั่งนึงนี่แหละเออถ้าถ้ามองนะ แล้วปลาดินก็จะติดเลยครับเขาบอกว่าเขาใส่แล้วทดลองมาหลายเหยื่อเออทดลองมาหลายอันอันนี้ดีสุดครับอันนี้ไม่ถึงว่าดีสุดแต่ว่าอันนี้ดีเท่าที่เจอมานะครับเท่าที่เขาเจอมานะครับผม โอเคเดี๋ยวเราใส่เลย อากาศดีครับตอนนี้สี่โมงกว่าครับเกือบห้าโมงแล้ว ต้องรีบใส่ครับเพราะว่าแฟนผมเลิกห้าโมง มาถึงนี่ก็ประมาณหกโมงครับ หนีลูกมา <laughs> โอเคเดี๋ยวไปใส่กันครับ เบ็ดยาวดีเหลือเกินพี่น้องแบบนี้ไม่ต้องกลัวหายครับ อ่าเรียบร้อยครับผม ดิ้นดึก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 ใส่ลูกออสนี่มันมันเสียอย่างหนึ่ง ปลาอะไรต่อนิดนึงก็ตะก็ไปแล้วเออ นะครับแต่ก็มันก็เป็นมันมีข้อดีข้อเสียมันแต่ว่าถ้าดีสุดผมชอบปลาหมอแล้วก็เหยื่อปลาพวกปลาซิวปลาหมอพวกนี้ครับ เฮ้ย <laughs> ดีสุดก็คือเหยื่อเขียดเหยื่อเขียดปลาหมอแล้วก็ปลาซิว พวกเหยื่อดิ้นดิ้น action ดีๆปลากระดีพวกนี้ครับ ลูกออสนี่คือ ผมจะใช้เป็นตัวเลือกสุดท้ายเลยเพราะว่า มันต้องขยันเดินแล้วก็ต้องมีเหยื่อประมาณที่เยอะนะครับ เพราะว่าแป๊บนึงมันก็หมดแป๊บนึงก็หมดนะครับไป เราไปใส่กันต่อครับ บรรยากาศค่อนข้างจะดีเอามากๆเลยพี่น้องดูครับ ท้องฟ้าเขียวก็จีเอ้ยอะไรอะท้องฟ้าเขียวก็จี มีด้วยเหรอทุ่งทุ่งนาเขียวก็จีเออ ไม่ใช่ท้องฟ้า ไปแล้ว สมองสมอง อ่ะที่สองครับ ใส่ไม่ห่างมากพี่น้องอันนี้ พื้นที่น้อยครับ ถ้าพื้นที่ไม่เยอะเนี่ย ผมก็จะใส่ทีหน่อยนะครับอันนี้พื้นที่ไม่เยอะ นะครับ เออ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  ผมมดกัดแต่ถ้าพื้นที่เยอะเนี่ยก็จะใส่ เออที่ที่ห่างๆ พื้นที่เยอะผมใส่ห่างๆเพราะว่าจะได้ขยายไปใส่ที่อื่นบ้างนะครับใส่ที่ทีก็ โอกาสได้ปลาที่อื่นก็ น้อยลงหมายถึงว่าที่อื่นอาจจะปลาใหญ่ปลาเยอะอย่างเงี้ย แล้วก็พลาดโอกาสตรงนั้นไป โอเค อ่าเรียบร้อยครับ ใส่ผมใส่หนึ่งสองนี่คือตอนถ่ายคลิปก็ใส่สองคันนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ใส่ไปสามคันครับฝั่งนู้น นะครับผม ไปใส่อีก โอ้เบ็ดถูกใจมากเลยครับ ยาวถูกใจ <laughs> ก็ส่งสารถึงพานมุมนะครับตอนนี้เบ็ดพร้อมแล้วนะครับพื้นที่ใส่ก็พร้อมแล้วเสียอย่างเดียวตอนนี้คือเขียดถ้าพานมุมทุกคลิปนี้ จะมาใส่ด้วยก็ หาซองเขียดมาเยอะ <laughs> ตอนนี้แถวนี้หาเขียดยากมากเลย อ่ะเวลาผมใส่เบ็ดนะครับจะใส่เขียดครึ่งตัวนะครับ อ่ะเวลาผมใส่เบ็ดนะพี่น้องผมจะใส่เขียดครึ่งตัวแบบนี้นะครับ ให้เขาดิ้นดิ้นดิ้นนะครับผมประมาณนี้นะฮะ ส่วน ส่วนเหยื่อหัวก็จะจมไปนิดนึงนะครับผม อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนครับเพราะได้ประหยัดเวลานะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้ใส่เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านก่อนเพราะว่า เออมันจะหกโมงแล้ว <laughs> ลูกยังไม่ทันทำข้าวลูกสาวเลยเพิ่งใส่เสร็จครับมีขั้นสุดท้ายอยู่นี่นะครับผมเดี๋ยวคืนนี้มาดูนะครับแต่ก่อนจะมาดูเดี๋ยวมาจับเขียดก่อนเพราะว่า วันนี้แฟนผมเลิกเร็วนะครับผมเดี๋ยวใกล้ถึงบ้านแล้ว ขออนุญาตกลับบ้านไปทำข้าวลูกก่อนเนาะเดี๋ยวคืนนี้มาเดี๋ยวจับเขียดเสร็จเดี๋ยวก็จะมาดูมายามเบ็ดเลย หลายๆรอบอยู่เนาะผมชาร์จเบ็ดไว้แล้วด้วย โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันตอนดึกครับสวัสดีตอนดึกครับผม ก็มาดูเบ็ดแล้วก็มาเปลี่ยนเหยื่อครับ เหยื่อหวกหมดทุกหลังครับผม ไม่มีติดเลยนะฮะเหยื่อเขียดก็ยังเหมือนเดิมครับ แต่ว่ามาดูหลังนี้โอ้โหปลาไหลมีกิดครับ เนี่ยยังไม่ตายนะครับผม โอ้ดักเอา ปลาช่อนมากินอันนี้เข้าไป อันนี้มากินครับปลาไหลมีเกล็ดครับ ยังไม่ตายเลยนะ อือหือ ติดงูครับผม โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเอาออกครับ ความจริงถ้าเป็นปกติผมจะปล่อยนะแต่นี่ผมเสียดายเบ็ดครับซื้อมาด้วยแพงด้วยครับ อืมโอเคครับ ขอเวลาแป๊บนึง เรียบร้อยใส่ไว้เหมือนเดิมครับ เอาออกแล้วโอ้ยไม่กล้าดึงออกพี่น้องดึงเชือกออกเลย โอ้ยสยองกลัวครับ ไป ไปดูคันอื่นที่ใส่เหยื่อเขียดไว้เผื่อมีหมานครับเผื่อมีลุ้นครับ พี่น้อง มีลุ้นหนึ่งคันครับ แต้มแรกมาแล้วครับของคืนนี้ครับ นึกว่าจะมืดซะแล้วพี่น้อง เหยื่อเขียด เออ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  มาแล้วครับมาแล้วครับ แต้มแรกครับ นึกว่าจะมานึกว่าจะมีหมานซะแล้ว วัยรุ่นกำลังห้าวครับ แม่ โอ้โห ไซส์กำลังสวยครับ ไอช่อนไอช่อน มาแล้วครับมาแล้วครับแม่เว้ย นึกว่าคืนนี้จะวืดซะแล้วครับ เหยื่อหมดไม่มีเหยื่อเปลี่ยนแล้วพี่น้อง <laughs> เขียดหมดเหลือมันตัวสองตัว อ่า ไม่พอเบ็ดครับเบ็ดห้าสิบหลัง เขียดหาจับยากมากพี่น้อง ออกหาจับไม่มีเลย โอเคเดี๋ยวขอปลาใส่เบ็ดใส่ถุงครับ โอเค เรียบร้อยครับ ใส่เหยื่อเสร็จเรียบร้อย นี่ตัวแรกของเราครับตัวเล็กไปหน่อยแต่ก็ถือว่าหมานฮะวิ่งมาแล้วครับ แม่ นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วพี่น้อง ไปตรงนี้มีคันหนึ่ง ไปดูเลยครับ มืดมืดหน่อย ไม่มีทางปลาขึ้นนะ ไปเจอปูครับ ส่องไปเผื่อเจอปู กี่ได้ปูลงมาตัวหนึ่ง โอ้นี่เหยื่อเรือครับ วันนี้จะเป็นเหยื่อหวกพี่น้อง อ่ะโอเคเดี๋ยวขอใส่เหยื่อแป๊บนึงครับ <coughs> อ่ะโอเคทุกคนตอนนี้ก็สามทุ่มแล้วนะครับเหยื่อหมดเกลี้ยงเลยเดี๋ยวมาว่ากันตอนเช้าครับผม เนาะ มีเหยื่อที่ใส่เขียดประมาณ สามสิบบวกครับ เกือบสี่สิบหลังอ่ะตีไปสี่สิบหลังไป เนาะ ก็เดี๋ยวมารู้กันตอนเช้าว่าจะมาขนาดไหนครับไปแต่ตอนนี้ได้เต็มหนึ่งถือว่าโอเคอยู่พี่น้องเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าครับ สวัสดีครับผม เพิ่งตื่น <laughs> เดี๋ยวเราไปดูเบ็ดกันครับ เมื่อคืนใส่เบ็ดไว้ เออใส่เหยื่อเขียดไว้ประมาณ เกือบสี่สิบหลังครับน่าจะสี่สิบกว่าแล้วแหละไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวไปดูครับโอ้บรรยากาศเช้านี้ดีมากเลยพี่น้อง บรรยากาศสดชื่นครับผม อยู่บ้านนอกคอกนาเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูครับ บรรยากาศดีบรรยากาศดี โอ้หมอกครับตรงภูเขา น่าจะมีฝนตกเมื่อวานครับ ไม่ก็เมื่อคืน หมอกสวยเลยพี่น้อง สวยมาก
เห็นไกลลิฟต์อยู่นู่นเอาจริงๆขี่รถประมาณครึ่งชั่วโมงครับเอ้ยชั่วโมงหนึ่ง ขี่รถชั่วโมงนึงก็ถึงแล้วนะพี่น้องไอ้ตรงภูเขาเนี่ย ไม่ไกลครับผม มองดูเหมือนไกลครับ ปั๊บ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  โอ้ บรรยากาศโคตรดีเลยตอนเช้านี่ เออหายใจได้เต็มปอดครับสุดยอด มันสุดยอด ใครที่เห็นคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะฮะ เป็นกำลังใจให้กับช่องผจญภัยที่บ้านนอกนะครับผมอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาลงคลิปไปเนี่ยท่านจะได้รับชมเป็นคนแรกเลย นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูเบ็ดกันดีกว่าเราถึงแล้วนะครับผม ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้บรรยากาศดีครับผม บรรยากาศดีมาก สุดยอดดูนี่วันนี้จะมานไหม จะมานหรือเปล่าครับบรรยากาศดีครับเดี๋ยวรอให้รถตุ๊กๆไปก่อนนะครับ เราเข้าไปดู เมื่อคืนเนี่ยมันแต้มหนึ่ง มันไม่ได้ใส่เหยื่อขีดไว้ตั้งแต่แรกครับพี่น้องไม่งั้นคงได้ลุ้นเยอะกว่านี้ครับ แล้วก็ปลาบ้านผมปีนี้ไม่ค่อยได้ลงไม่ค่อยลงเนาะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ ไปลุ้นกันดีกว่าครับ ไปลุ้นกันดีกว่า คันแรก โอ้โหเชือกอยู่นี่ครับพี่น้อง คันแรกเชือกอยู่นี่อยู่ข้างบนนี่ นี่ไม่ติดครับ คันนี้ก็ไม่ติดโอ้ดูปลาครับดู ขึ้นบุบบับบุบบับไม่กินเบ็ด <laughs> ไอตัวนี้ คันนี้อะไรนะ งูจัดการครับ นี่เมื่อคืนนี่ อันนี้ไม่ติดครับผมไปไม่เป็นไร อยู่ที่เต็มแรกจะมาตอนไหนครับ มาดูอันที่สองครับ อันนี้ก็หมดฮะใส่เหยื่อเขียดไว้นะผม ไม่ติดครับ อ่าไม่ติดฮะ ไม่เป็นไรโอเค เดี๋ยวเราจะดูก่อนนะครับผมแล้วค่อย กู้นะครับ ค่อยมากู้ทีหลัง ปีที่แล้วตรงนี้นี่ปลากินดีมากเลยพี่น้องผมได้ปลาแบบ หลายโลเลยเฉพาะบิ่งนี่ครับ เพราะตรงเนี้ยผืนนี้ผืนแรกเนี่ยผืนนี้ผืนเดียวเนี่ย โอ้ปีนี้ มาใส่ตรงนี้ ครั้งที่สองยังไม่ได้สักตัวเลยครับ เฮ้ยมีน้ำกระเพื่อมเลย ตัวนี้ผมใส่คันหนึ่ง โอ้ย อะไรครับ โอ้โหโอ้โห น้องนิดเดียวเองพี่น้อง นี่ มาแล้วครับเต็มเลยครับ อือหือ น้องนิดเดียวน้องนิดเดียวดูน้ำมีมีแค่นี้เอง โอ้โหไม่คิดว่าจะมีไอช้อนครับ โอ้โห โอเคโอเค ตั้งกล้องแป๊บนึงครับ มุมบ้อมมุมบ้อมเลย เต็มแรกมาแล้วครับ นี่ครับผม มาแล้วมาแล้ว นี่ เผยโฉมครับผม อันนี้แต้มแรกนะครับผมนี่ มาแล้วครับ แต้มแรกมาแล้ว อยากเอาพี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอด ป่าป่าน่าจะเยอะนะไอ้ตรงบิ่งที่ผมบอกดีเนี่ย แต่ไงถึง ไงถึงไอ้นี่เลยไม่ ไม่กินเบ็ดครับ เราไปลุ้นไปฝั่งโน้นอีก โอ้ อีกสองสามคันครับ บิ่งนี้นะมีอีกสองสามคันฝั่งโน้นครับ ดูว่าจะมีมีแต้มไหมนะครับผม ปลาขึ้นเยอะมากเลยแต่ไม่กินเบ็ด อาจจะมีคนมาดัก จนปลารู้จนปลาอันนี้แล้วมั้ง โอเค โอ้มันหมานครับหมานแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมากู้ครับ ขอใส่ก่อนเออขอดูก่อน นะจะกู้ด้วย เดินถ่ายด้วยมันลำบากครับไป โอเคครับหลังจากกู้ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับผมรถมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งนึงครับ ฝั่งนี้คือใส่เขียดทุกคันนะครับมีเยอะมี เขียดใส่เบ็ดทุกคันเดี๋ยวเราไปดูว่าจะมานแค่ไหนครับ ได้มาแล้วหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มมาแล้วไปดูกันไปครับผม ไป ไปดูกันดีกว่า จะมีลุ้นไหม นี่จะเบ็ดจะยุบยาบยุบยาบมี action อะไรไหม โอ้โหนิ่งครับ คันแรกนิ่งครับ นี่ นิ่งกักเลย ปลาเยอะนะดูดิ ปลาโคตรเยอะเลย แล้วทำไมไม่กินเบ็ด นิ่งฮะ โอ้โหคันที่สองเขียดนอนครับ นอนติดกับน้ำเลย ยังครับผมยัง ยังไม่มี action นี่ก็ไม่ติด เฮ้ย ปลาต้องการอะไร เขาต้องการอะไร ชอบเหยื่อแบบไหน นี่เหยื่อหมดครับไม่ติดฮะ เออแปลกเฮ้ยโอ้โห มาแล้วครับ อะไรฮะ โอ้โห ไอช่อนครับพี่น้องเอ้ยกระปูแดกเปล่า โอ้ยเดี๋ยวนะ ช่อนช่อนตัวเบลอเลยพี่น้องกระปูกิน โอ้โห มาเกือบไม่ทันพี่น้อง โอ้ทุกคนปลากำลังอ้วนครับ นี่ฮะ โดนกระปูแซะไปนิดนึงครับ ดีมาทัน <laughs> กำลังดึงยึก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 เลยกระปู โอ้เยอะจริงๆครับบ้านผม ไม่ไหวไม่ไหว เบ็ดถอนออกยากมากเลยพี่น้อง นี่อ่ะนี่ครับ สวยอยู่นะ เจ๋วเลยโอ้ยอ้วนตึบเลยครับ สนอมสนอมสองแต้มนะครับผม อ่า มาแล้วมันมาแล้ว เสียดายจะตายน่าจะกินแต่เมื่อคืนครับ ถ้ายังไม่ตายนี่ action น่าจะโหดน่าดูครับ ดึงยวบยาบยวบยาบให้ตื่นเต้นครับโอเค ไปเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับเดี๋ยวขอกู้ ที่ผ่านมาแป๊บหนึ่งครับ เฮ้ยเฮ้ย ติดเลยเฮ้ยทุกคน โอ้ มาแล้วครับ เต็มสามครับ โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ดูมาดึงดูมาดึง โอ้โห มาแล้วครับ แม่ขอตั้งกล้องแป๊บนึงครับพี่น้องโอ้ย ดูมาดึงดูมาดึง โอ้มาแล้วครับเออ มาแล้วครับแต้มสามครับผม ฮ่า มาอีกแล้วสามแต้มนะครับผม เฮ้ยอย่างแจ๋วเลยพี่น้อง ติด เพดานลิ้นครับ โอ้แต่เบ็ดนี้ติดดีติดแล้วติดแน่นดีนะ ปลดออกยากมากเลยครับโอ้ สามแต้มครับ แม่ เอ๊บโอ้โหเรียบร้อยครับผม เข้าคลังเข้าคลัง นึกว่าปลาตีที่อื่น อันนี้เขียดนอนสบายเลยครับ นิ่งคักเลยเฮ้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 ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาลุ้นอีกแล้วแต้มสี่มาอีกแล้วครับ โอ้ดึงหนักดึงหนักดึงหนัก ดูครับ โอ้ดูมันดึงดูมันดึง โอ้ย โอ้ action โหดครับ โอ้ยโอ้ยดูมันดึงครับ โอ้โหทรมานจิตใจเหลือเกินอุ้ย อุ้ย โอ้โหใช้สวยครับ ใช้สวยครับโอ้ยช่วยกันหน่อย ตกใจ <laughs> ใช้สวยครับพี่น้องโอ้โห action อย่างโหดเบ็ดอ่อนนี่มันดีอย่างนี้พี่น้อง action ดีมากเลยโอเค สี่แต้มครับผม ผมเมื่อคืนอีกแต้มหนึ่งก็เป็นห้าครับแม่สี่แต้มครับ โอ้ย โอ้สุดยอดครับ แม่ ปักเบ็ดนี่มัน มันสนุกตรงที่มันได้ลุ้นเนี่ยฮะ เดี๋ยวขอปลดปลาแป๊บนึงนะพี่น้อง อ่าโอเคครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ สี่แต้มครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยได้มาสี่แต้มครับผม สนอมสนอมมากถือว่าแจ๋วครับเพราะบ้านผมปีนี้ปลายังไงไม่รู้ <laughs> ไม่ค่อยเยอะยังไงครับทั้งๆที่ฝนตกตลอดนะ ตลอดทั้งปีเนี่ยตกมาเรื่อยๆช่วงช่วงหน้าแล้งนี่ตกมาเรื่อยๆน้ำไม่เคยขาดบ่อ ปลาก็มีโอกาสขยายพันธุ์ก็เห็นขยายปลาลูกคอกเยอะนะ เพราะว่าถ้าเป็นหน้าแล้งนี่แล้งจัดนี่คือแบบปลามันก็ตายเนาะมันบ่อมันแห้งบางบ่อมันน้ำมันตื้นมันแห้งอันนี้น้ำตื้นแค่ไหนก็ไม่เคยแห้งครับที่ผมสังเกตนะไปทุกที่เวลาหาผึ้งหามิม ไม่เคยแห้งเลยเออเจ้าชาวไร่ชาวนาเขาก็ไม่ได้สูบอะไรก็ปล่อยไปงั้นแหละ แต่แปลกใจอะแต่ฝนตกนะทำไมไม่มาเออปลาไม่มา แต่ถ้าได้ขนาดนี้ก็โอเคครับมันก็เป็นคลิปเรียวเนาะพี่น้อง เราไม่สามารถควบคุมจำนวนปลาได้แล้วก็พื้นที่เราถ้าเกิดปลามันไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ยมันได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วพอได้ดูแบบ แกคิดถึงบ้านเนาะอันนี้สำหรับผมก็ได้ต้มหนึ่งครับผมนี่ได้ต้มหนึ่งละได้กับข้าวมื้อหนึ่งครับ ไม่มื้อหนึ่งวันหนึ่งแหละบ้านผม กินกับข้าวไม่ค่อยเยอะนะครับ ในขณะนี้ก็จะได้กินกับข้าวประหยัดค่ากับข้าวอีกนะครับผมไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับทั้งทาง YouTube แล้วก็ทางเพจนะครับผม แฟน เอ่อ เอฟ ซี ที่อยู่ในทาง YouTube ก็ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ฝากกดติดตามทางเพจด้วยนะครับผมไงก็ เจอกันคลิปหน้า <laughs> นะครับผมเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปปักที่ไหนเดี๋ยวว่ากันนะครับผมเดี๋ยวคลิปคลิปหน้านี้น่าจะลองชวนคนอื่นไปดู ไม่รู้เขาจะไปไหมนะครับผมถ้าเขาไปก็ดีเพราะว่ามัน มันค่อนข้างจะไกลนิดนึงนะครับผม ถ้ามีคนไปด้วยนี่แจ๋วเลยนะครับแต่ถ้าไม่มีใครไปนี่ก็ ต้องเอาต้องเอาต้องเอาเอาเอาต้องหาแถวนี้ปักเอาครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ